เทศกาลผ่านมาแค่ปีก็ว่า ไม่น่าลืมกัน แต่งงานแล้ววัน
มาครับพี่น้องเต็มลำโพงน้ำกันม่วนๆครับผมสวัสดีครับผม
ออกภาษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากระบอกผู้พอง พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยงามชม น้องอายหน้าแดงลังกลม หลบสายตาคมปั๊บที่จ้องมอง จากงานละวันออกภาษา ผ่านมาละสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมนักร้อง ดอกทองไม่หันหลังมาเลี้ยวเคียวคอ บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักเสดำอะโซโลอาจารย์โซโล
ซ้ายซ้ายซ้าย เอวมาเจ้
เหลือขมาละสัญญาบอกว่าเหลือขมาละสัญญาบอกว่าออกภาษาแต่แล้วสิขอรอแต่งงานคือสู้บ้านสิขอแดงเป็นเงาบวชสำเราสำนวนแต่มวนหัวไปเสียงยังไงติดหูน้องอยู่เสียงยังไงติดหูรักอยู่ว่าพี่ว่าให้หัวคือว่าเราเสียใจถูกเราไม่ได้โมรักสีดำเคยว่าเจอจำออกใส่ใจใช่นะถึงวันนั้นไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้าก็ว่าความฝันชาวมองลงไง ทำไมเหมือนดูคน มีหนุ่มเข้ามาในพันแต่ว่าฉันไม่สายตาว่าน้องหญิงอ่ะจริงๆแล้วก็หญิงจริงนะ ด้วยใจฉัน รักว่าไม่เสื่อมศรัทธาเพียงแต่คำมั่นสัญญาชีวานี้ยังจดจำมองดูโบพบเป็นบนบอสีชมพูแต่ว่าหัวน้องนุ่งทำไมละมาดำดำผมไม่มีทาง รักเขาคงไม่จำเพียงข้อคำขอสัญญาอย่างหาไม่เยอะ แม่ยิ้มจุ๊บยิ้มกุ้มกิ่มนี่คืออะไรคะ ทนแค่ก็ละมือหาว่าเวทนแค่ก็ละมือหาว่าเวถูกใจได้กว่านั้นมีว่าจะไปทาอยู่ใส่นอนมาได้แต่ไฟรักนั่งกินนานตอนนี้เสียงนอนแต่บัดเหมือนเป็นเรื่องเดือนเลื่อนไปเป็นปี10 ปีก็ไม่มีความหวังอันสานรักก็พาชนะคอยรูปหัวใจประกาศหัวใจคุณละตัวช้ำทุก ของฝากจากเขาให้เรามารักหัวใจ แต่ทำไม ผัวเราไม่เอาคนอื่น บอกผูกผ้าเช็ดหัวนมน้องขอส่งคืน
โอ้โห
เอาไปให้หญิงคนอื่นฟาดสำหรับน้อง
ยังขอคืนเลย
ไม่ต้องมาช่วย
เฮ้เฮ้เฮ้
รักบอกความแจ้งความดัง รักบอกความแจ้งความดังเมื่อพี่น้องเข้ามาบอก น้องพึ่งข้างว่างว่าไงเนี่ยยังบอกบ่เรือจังน้องขอสั่งขอซื้อต่อใจ
โอ้โห
เข้ามาเพื่ออาย
อ่อนเหลือเกิน
พอ
สงสัยจะหลายแก้วแล้ว
ใจ ขอบคุณคนพี่ด้วยกันแล้วกันนะคะโอ้โห
มาดูที่อ่อนกันนะกินเบียร์สีเนี่ยโอ้โหจะกินด้วยเลย ไม่กินแล้วไม่ไหว เฮ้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 
อันนี้แก้วมารับเองหรือว่าให้เคลี้ยงไปคะคุณพี่ <laughs> มารับเอง
แหมเขาให้กินแก้วเดียวเนรคุณทันทีเลยนะ
เมื่อกี้บอกว่า รีบประกาศอันนี้ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะกลับแล้ว
ประกาศเลย
รอบเหมาของพี่ป๋อมแปมนะคะ100 รอบนะคะเหมาให้แม่บ้านเหมืองนาและก็ทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมรอบเหมาของนายบิวนะฮะวงกดมา60 รอบคุณคำชูนะฮะคำ พาเครือนะฮะเหมามา100 รอบไอ้เด็กนะฮะยอดฝันมา50 รอบนะฮะไอ้ไพวงกดนะฮะเหมามา100 รอบแล้วก็คุณบำรุงนะฮะเจือจากนะฮะเหมามา40 รอบครับผมอ่ะช่วงนี้
แล้วจัดผลงานเพลงตามคำขอที่เขียนขึ้นมา
ตามคำขอก็แล้วกันในช่วงนี้นะคะเขาไปขอถึงหลังเวทีเลยทีเดียวนะคะ ครูออยว่าไงคะครูออยเงียบเหงามากเลยค่ะ เจ๊ไปเปลี่ยนชุดมาเต็มที่นะคะ ได้ยินมาเสียงดัง แอวกระทึงให้อยากมาเล อามตึงจังอยากเป็น สิแนวเฮ แล้วเรา เชื่อ เอาใจเฮอกันนะอาจารย์ว่าแอว่าใครเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเสียงจังนะย้อนควายตะปายตะปีก้อนงอย เอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมาลัน เสียงเดือ ดังปัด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  เอวลั่นปัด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 เอวลั่นปัดลั่นปัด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 เสียงเอวมันลั่นนะ อาเสียงเด้ออา อาดาปัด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  อยากสิไปหาหมอนี่มาน้อยอยากแง่สิ่งเดา อาลาจาผู้เรา เพื่อมันเศร้า เราตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องให้เราใส่ อาจังแอวลันปัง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 
ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งฮะ
ยังไงจ๊ะ
ขออนุญาตนะฮะเจ้าของรถโตโยต้านะฮะสีขาว ป้ายทะเบียน5กไก่สสรานะฮะ
มาครับผมเดี๋ยวเรามองด้วยกันมอนๆครับงานกินข้าวสลากครับ
5786 กรุงเทพมหานครนะฮะ ขอให้ท่านขยับรถด้วยแล้วกันครับ
มีรถจะออกนะคะขอความอนุเคราะห์นิดหนึ่งขอความกรุณานิดหนึ่งกันแล้วกัน
ปฏิบัติธรรมสันปะตึง
ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งรอบแล้วกันฮะ
นะคะ
โตโยต้าสีขาวนะฮะป้ายทะเบียน 5กไก่สสรานะฮะ5786กรุงเทพมหานครครับผม
มามอนๆน้ำกันครับ
ค่ะ
รบกวนท่านด้วยแล้วกันครับ
ขยับรถให้เราด้วยนะคะ น่าจะทานก๋วยอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะได้ยินแล้วขยับรถให้ด้วยจ้า
ครับ สนุกกันต่อแล้วกันฮะช่วงนี้ ไปทางภาคอีสานเมืองเลยกันสักหน่อยฮะ
สาวต้องไว้เราหอยอายต้องไว้เราหอยอายต้องไว้เราหอยอายเต่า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  เต่าง่าย เต่าง่าย เต่าง่ายเต่าเต่าเต่าง่ายหายไปใส่ที่เรือเจเลละเด้อ ไปสิเลอใจได้เราเออบ้าว่าเบอร์เดียวกันนะขับใจน้องผม พอสองห้าวแค่กูพี่ดม พอสองห้าวแค่กูพี่ดมพอน้ำมันกลาง พอโชคพี่เต่างอย สาวต้องไว้เราหอยอายเฮ้ต้องไว้เราหอยอายเฮ้ต้องไว้เราหอยอายเต่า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  อาเต่าง่อยอาเต่าง่อยอาเต่าง่อยเต่าเต่าเต่าง่อยให้ไม่เสื่อมหายมาได้ทอถอยชายคนเดียวเที่ยวคือทอดจอยหัวใจสวอยเมื่อยม้อยลอยลง จากสักวันมองน้องหาลมเฮ้ จากสักวันมองน้องหาลมทำไรน้องนะเธอ เธอของน้ำตาย้อย หัวใจข้าเพื่อเขาผู้พัน มาปฏิหารหาแดนางลีองค์พระเทวีตำนานบังไฟ ช่วยในใจอายขึ้นหอดคุณพ่อ สาวตาน้อยใจตาม อายว่าตามสัญญาว่าปล่อย แม่ความหวังพังลอยคงไอ้ว่าทางแม่ความหวังพังลอยลมลอยว่าแต่น้อยอ้อยจ้า ให้อายขึ้นบ้านเฮาขอบคุณช่างสมานด้วยกันแล้วกันนะคะ ไม่มาขอชม มาเมื่อนี้เลยมาขอชมว่าแต่น้อยช่วย ให้อายขึ้นต้อง เย้ เชื่อ
ช่วงนี้รอบเหมาแล้วกันฮะรอบเหมาของผู้ช่วย เติมศักดิ์นะฮะหมู่ที่1เหมามา100รอบผู้ช่วยพลนะฮะหมู่9เหมามา100รอบผู้ช่วยหมู่9ผู้ช่วยเอ๋100รอบแล้วกันฮะ
อืม
แล้วก็รอบเหมาของน้องเพนนะฮะอบตเหมามา30รอบแล้วก็น้องทองอบตเหมามา20รอบนะครับแล้วก็ป้าทองดีนะฮะเทพชัยน่านนะฮะเหมามา100รอบแล้วก็ครูจอยอบตนะฮะเหมามา100รอบ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไอ้นิคมนะฮะคุณวาสนาฟังสกุลนะฮะเหมามาอีก100รอบแล้วกันครับ